เสียงคำรามของอันทูที่ดังออกมาจากร่างของนครสะท้อนก้องไปทั่วเหมือง แพรเห็นความเจ็บปวดในดวงตาของนครที่ถูกครอบงำ มันทำให้หัวใจของเธอเจ็บปวดราวกับถูก บีบอัด อันทู รับรู้ถึงความรู้สึกนี้ได้ มันจึงใช้ เป็นเครื่องมือในการทำร้ายแพร เจ้าคิดว่าจะช่วยเขาได้งั้นหรือธิดาแห่งแคว้น อันทูหัวเราะเยาะ ความรักที่เจ้าพยายามจะไขว่คว้านั้น คือคำสาปที่ข้ามอบให้กับพวกเจ้ามานานนับพันปี แพรชะงัก เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในจิตใจ ภาพอดีตผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เธอเห็นตัวเองในชุดนักรบยืนเคียงข้างนคร ผู้เป็นที่รักของเธอในชาตินั้น ทั้งสองจับมือกันแน่นบนสนามรบราวกับจะไม่มีวันแยกจากกันได้ นครเคยเป็นคนรักของเจ้า ขันเอ่ยขึ้น เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า แต่เมื่ออันทูถูกสังหาร มันได้สาปแช่งพวกเจ้าด้วยความแค้นที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันสาปให้นครต้องเกิดมาพร้อมกับความเกลียดชังเจ้าในทุกภพทุกชาติ เพื่อที่พวกเจ้าจะไม่มีวันได้สมหวังในความรัก และมันจะเฝ้าดูความเจ็บปวดของพวกเจ้าตลอดไป คำพูดของขันอธิบายทุกสิ่ง ความสัมพันธ์ที่เคยเป็นคู่กัด คู่ปรับ แล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นความรักในชาตินี้ นั่นคือการต่อสู้กับคำสาปของอันทู โดยไม่รู้ตัวทุกความรู้สึกดีๆจะเกิดขึ้นระหว่างแพรกับนครคือการแหกกฎของอันทูที่กำหนดไว้ นครที่อยู่ในร่างของอันทู เริ่มมีอาการกระตุกรุนแรงราวกับจิตวิญญาณสองดวงกำลังต่อสู้กันภายในพลังงานสีดำที่แผ่ออกมาจากตัวเข้มข้นขึ้น อันทูคำราม แต่ไม่ว่าเจ้าจะพยายามแค่ไหน เจ้าจะไม่มีวันได้มันคืนมา ข้าจะทำให้นครเกลียดเจ้าจนถึงกระดูก แพรรู้สึกถึงกระแสไฟฟ้า แล่นไปทั่วร่าง ความโกรธแค้นปะทุขึ้นในใจ แต่ไม่ใช่ความโกรธ ที่มืดบอด มันคือความโกรธที่แปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นอันแรงกล้า เธอจะไม่ยอมให้คำสาปของอันทูมาทำลายความรักที่เธอ มีให้กับนคร และจะไม่ยอมให้มันทำร้ายนครได้มากไปกว่านี้ แกคิดว่าคำสาปของแกจะหยุดความรักของฉันได้งั้นเหรอ แพรพูดเสียงดังฟังชัด พลังเวทมนต์สีขาวสว่างวาบขึ้นภายในมือของเธอ ความรักของฉันมันแข็งแกร่งเกินกว่าความแค้นของแกนับล้านเท่า ขันหันไปมองแพรด้วยความประหลาดใจ แสงสว่างที่แผ่ออกมาจากแพรนั้น ทรงพลังอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน ดูเหมือนความรักและความมุ่งมั่นของเธอได้ปลุกพลังอันแท้จริงของธิดาแห่งแคว้นในอดีตให้ตื่นขึ้น อันทูในร่างของนครกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แสงสีขาวจากแพรปะทะเข้ากับพลังงานสีดำของมัน ทำให้เกิดเสียงระเบิดดังกึกก้อง แพรรับรู้ได้ถึงจิตวิญญาณของนครที่กำลังต่อสู้กับอันทูจากภายใน ความเงียบเข้าปกคลุมเหมืองอีกครั้ง ทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดจากบาดแผลของแพรความคับข้องใจที่อันทูพานครจากไปอีกครั้ง ขันพยุงแพรให้ลุกขึ้น ใบหน้าของเขายังคงเคร่งเครียด แต่ในดวงตาของเขามีแววของความสงสัยใคร่รู้ เสียงนั้น แพรพึมพำ มันคืออะไรกันแน่ ทำไมอันทูถึงได้กลัวขนาดนั้น ขันกวาดสายตามองไปรอบๆอุโมงค์ที่มืดมิด ความรู้สึกบางอย่างบอกเขาว่าแสงที่เข้ามาในเหมืองไม่ใช่ภัยคุกคามแต่เป็นพลังงานที่ดี ขันเริ่มกล่าว เกี่ยวกับนักบวชผู้พิทักษ์แห่งป่าดงคำแห่งนี้ แพรถอนหายใจเฮือกใหญ่ ตำนานที่เธอได้ยินมาตั้งแต่เด็กผุดขึ้นมาในความคิดนักบวชลึกลับที่ไม่มีใครเคยพบเห็นตัวจริง แต่เล่าขานกันว่าท่านจะปรากฏกายออกมาช่วยเหลือผู้ที่หลงทางและเผชิญภัยร้ายในป่าลึก นักบวชผู้นั้นท่านไม่ได้เป็นเพียงตำนาน ขันพูดต่อ ท่านคือผู้เฝ้ารักษาสมดุลของพลังงานในดินแดนนี้ และเป็นศัตรูของสิ่งชั่วร้ายเช่นอันทู เสียงนั้นยังคงแว่วจางๆ จากส่วนลึกของเหมือง มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ร้าย แต่เป็นเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่แทบจะสัมผัสได้ ขันเชื่อว่าเสียงนี้คือเสียงของนักบวชผู้นั้น ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะอันทู แพรพยักหน้าเห็นด้วย ความเจ็บปวดจากบาดแผลดูเหมือนจะลดลงเมื่อความหวังเพิ่มขึ้น แพรและขันยังคงยืนนิ่งอยู่ในความเงียบงันของอุโมงค์ ความจริงที่อันทูไม่ใช่ภัยคุกคามเพียงหนึ่งเดียว แต่ยังมีพลังงานลึกลับที่อยู่ภายในตัวของนครเอง ทำให้เรื่องราวซับซ้อนยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็จุดประกายความหวังใหม่ ขันและแพรตัดสินใจที่จะไม่ตามรอยอันทูไปในทันที แต่จะมุ่งหน้าสู่ต้นทางของเสียง เพื่อสืบหาที่มาของเสียงปริศนา มันอาจจะเป็นการเสี่ยงครั้งใหญ่ แต่ความหวังที่จะพบกับนักบวชผู้พิทักษ์จะได้รับความช่วยเหลือจากพลังอันลึกลับนั้นคุ้มค่าพอที่จะเสี่ยง ทันใดนั้นแพรก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากผนังอุโมงค์ด้านหนึ่ง มันเป็นเพียงความรู้สึกแผ่วเบา แต่ก็ชัดเจนพอที่จะทำให้เธอหันไปมองแสงสีขาวอ่อนๆเล็ดลอดออกมาจากรอยแยกเล็กๆบนผนัง ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาก่อน ขันสังเกตเห็นแววตาของแพรที่เปลี่ยนไปเขาจึงเอ่ยถามอย่างระมัดระวัง เจออะไรหรือแพร แพรไม่ตอบ แต่เดินเข้าไปใกล้รอยแยกนั้น เธอสัมผัสผนังเบาๆ และความรู้สึกได้ถึงกระแสพลังงานที่ไหลผ่านปลายนิ้วราวกับว่าผนังกำลังกระซิบเรื่องราวบางอย่างกับเธอ เสียงนั้นมันนำทางเรา แพรพึมพำ อุโมงค์ที่อยู่ลึกเข้าไปนั้นมืดมิดและแคบกว่าเดิมมาก อากาศเริ่มหนาวเย็นลงเรื่อยๆ ขันใช้พลังงานของเขาแหวกหินที่ปิดกั้นรอยแยกออก เผยให้เห็นทางเดินแคบๆ ที่ทอดลงไปในความมืดทั้งคู่ไม่ลังเลที่จะก้าวขาเข้าไป ทางเดินวกวนและมืดมิดมีเพียงแสงจากผนึกเรืองแสงที่ขันจุดขึ้นเท่านั้นที่พอจะให้มองเห็น พวกเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่เสียงที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่สงบและเปี่ยมด้วยพลัง เสียงที่บอกให้พวกเขารู้ว่าพวกเขามาถูกทางแล้ว เสียงลึกลับนำทางแพรและขันลึกเข้าไปในใจกลางเมืองโบราณ นำทางพวกเขาผ่านอุโมงค์ที่วกวน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงห้องโถงขนาดมหึมาที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นโลก แพรหลับตาลงเห็นภาพ แท่นหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ และบนแท่นนั้นคือคัมภีร์โบราณ ส่องแสงสีนวลเรืองรองราวกับมีชีวิต คัมภีร์นั้นถูกมัดด้วยโซ่โลหะที่เต็มไปด้วยอักขระแปลกประหลาด เมื่อแพรแตะลงบนปกคัมภีร์ จิตใจของเธอก็พลันถูกเชื่อมโยงกับภาพเหตุการณ์ในอดีต เธอเห็นภาพของอาจารย์ของนครกับอันทูผู้ทรงพลังกำลังพยายามปลุกนครให้ตื่นจากอิทธิพลของความชั่วร้าย แต่ในขณะเดียวกันนครเองก็กำลังแปรเปลี่ยนไปสู่ด้านมืดอย่างช้าๆ พลังงานจากนครและพลังงานของอันทูเริ่มหลอมรวมและขัดแย้งกัน ก่อให้เกิดความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสแก่นคร อาจารย์พยายามที่จะใช้บทสวดและพิธีกรรมที่บันทึกอยู่ในคัมภีร์นี้เพื่อชำระล้างความมืดมิดและแยกพลังงานทั้งสองออกจากกัน แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จโดยสมบูรณ์ เพราะเกิดการขัดขวางพิธีกรรมของอันทู นครยังคงอยู่ใต้อิทธิพลของอันทู แต่ก็มีพลังงานบางอย่างที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นและพร้อมที่จะต่อต้าน ภาพนิมิตหยุดลง แพรหอบหายใจด้วยดวงตาเบิกกว้าง เธอเข้าใจแล้วว่าเสียงจากนักบวชลึกลับนั้นหมายถึงอะไร บนแท่นบูชานั้น นครนั่งอยู่ร่างของเขาสั่นเทาอย่างรุนแรง ดวงตาปิดสนิท ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดจากการต่อสู้กับอันทูที่กำลังจะครอบงำเขาได้อย่างสมบูรณ์ นคร แพรตะโกนเรียกชื่อเขา ความรักและความห่วงใยท่วมท้นในใจ เธอรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้าย ทันใดนั้น เสียงที่นำทางพวกเขามาก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนและทรงพลังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นักบวชผู้พิทักษ์ปรากฏกายขึ้นจากเงามืดร่างของท่านดูเลือนลาง ราวกับควัน แต่เปี่ยมด้วยพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ ใบหน้าของท่านเปื้อนด้วยรอยยิ้มอย่างอ่อนโยน ในที่สุดเจ้าก็มา ธิดาแห่งแคว้น เสียงของนักบวชดังก้องไปทั่วห้องโถง ความรักของเจ้าคือพลังที่แท้จริงที่จะเอาชนะความแค้น นครและอันทูคือศิษย์เอกของข้า แต่ความโลภและความผยองทำให้เขาพยายามที่จะทำลายนครและควบคุมนคร สิ่งใดที่นครรักเขาก็มักจะแย่งชิงไปเสมอ นักบวชผู้พิทักษ์กล่าว อันทรูที่อยู่ในร่างของนครคำรามอย่างเกรี้ยวกราด มันรู้ว่านักบวชผู้เป็นอาจารย์คือผู้ที่จะขัดขวางแผนการของมัน อันทรูพุ่งเข้าหานักบวช แต่พลังศักดิ์สิทธิ์ของท่านได้สร้างกำแพงป้องกันขึ้นมาทันที น้องหญิง นี่คือเวลาที่ข้าต้องทำหน้าที่แล้ว ขันพูดกับแพร ดวงตาของเขาฉายแววแน่วแน่ เขามองไปยังนักบวชผู้พิทักษ์ราวกับเข้าใจบางสิ่ง เขาเฝ้ารอวันนี้มานานนับพันปี ก่อนที่แพรจะทันได้ถาม ขันก็ก้าวไปข้างหน้าประกายแสงสีทองอ่อนๆ เปล่งออกจากตัวเขาราวกับว่าร่างของเขากำลังจะสลายไปกับอากาศ ข้าจะช่วยนักบวชผู้นี้สะกดอันทูให้สมบูรณ์แบบ ไม่นะ พี่ชาย แพรกรีดร้อง เธอรู้ว่าขันกำลังจะทำอะไร เขากำลังจะรวบรวมจิตวิญญาณของเขากับพลังของนักบวชเพื่อสร้างพลังสะกดอันทูให้จมดิ่งลงสู่ห้วงลึกของความว่างเปล่า แต่นั่นหมายถึงการที่ขันจะต้องหายไปจากโลกนี้ตลอดกาล อย่าเสียใจไปเลยน้องหญิง ขันหันมายิ้มให้แพรเป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักและความเสียสละ นี่คือหน้าที่ของข้า ที่ข้าจะปกป้องเจ้าและดินแดนนี้ ร่างของขันสลายไปในลำแสงสีทองที่พุ่งเข้าไปหานักบวชผู้พิทักษ์ พลังทั้งสองรวมกันเป็นหนึ่งเดียวก่อเกิดเป็นแสงสว่างเจิดจ้าที่แผ่ไปทั่วห้องโถง อันทูกรีดร้องอย่างเจ็บปวดเมื่อพลังความมืดมิดของมันถูกแสงศักดิ์สิทธิ์นี้เผาผลาญถึงเวลาแล้วธิดาแห่งแคว้น นักบวชผู้พิทักษ์กล่าวด้วยเสียงที่ก้องกังวาน ใช้พลังรักของเจ้าดึงเขากลับมา แพรรวบรวมพละกำลังทั้งหมด เธอพุ่งเข้าหานคร มือของเธอสัมผัสใบหน้าของเขาอย่างแผ่วเบา เธอมองลึกเข้าไปในดวงตาที่ปิดสนิทของเขา และส่งผ่านความรู้สึกทั้งหมดที่เธอมี ความรักที่เธอเพิ่งยอมรับ ความผูกพันที่ย้อนไปถึงอดีตชาติ และความปรารถนาที่จะให้นครกลับมา นคร กลับมาเถอะ นคร ฉันรักนาย เสียงของแพรเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหัวใจที่แตกสลายจากการสูญเสีย แต่ความรักที่เธอมีต่อนครนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าสิ่งใด ลำแสงสีขาวบริสุทธิ์พวยพุ่งออกจากร่างของแพรตรงเข้าสู่นคร พลังแห่งความรักของเธอเข้าปะทะกับพลังแห่งความแค้นของอันทูอย่างรุนแรง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนานและเจ็บปวด แพรรับรู้ถึงความเจ็บปวดของนครที่ถูกฉีกทิ้ง แต่เธอก็พยายามต่อไป เธอไม่ยอมลดละ จนในที่สุดเสียงกรีดร้องอันทรมานของอันทูก็ดังลั่นขึ้น มันถูกพลังศักดิ์สิทธิ์ของนักบวชที่ผสานกับจิตวิญญาณของขันและพลังแห่งความรักของแพรผลักไสลงสู่ห้วงลึกที่ไร้ก้นบึ้งอักขระโบราณบนแท่นบูชาเรืองแสงเจิดจ้าก่อนจะจางไปพร้อมกับการหายไปของอันทู ร่างของนครทรุดลง แพรประคองเขาไว้แน่น ดวงตาของเขาค่อยๆเปิดขึ้น ช้าๆและสับสน แต่ในแววตานั้นไม่มีความเกลียดชังต่อไปอีก มีเพียงความอ่อนล้าและความสับสน แพร นครพึมพำ ชื่อของเธอหลุดออกมาจากริมฝีปากของเขา แพรน้ำตาไหลเธอโอบกอดเขาไว้แน่น อบอุ่นและปลอดภัยในอ้อมแขนของเธอ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว นคร นายปลอดภัยแล้ว แพรพึมพำ นครค่อยๆลืมตาขึ้นมองแพรด้วยแววตาที่สับสน แต่ในความสับสนนั้น แพรเห็นประกายของความคุ้นเคยที่ส่องประกายขึ้นมา แพร ผมจำอะไรไม่ค่อยได้ คำสาปของอันทูได้จบลงแล้ว ความรักของพวกเขาสามารถเอาชนะความแค้นนับพันปีได้ ในความเงียบสงัดนักบวชผู้พิทักษ์ที่บัดนี้มีพลังของขันรวมอยู่ด้วยค่อยๆเลือนหายไปในเงามืด ท่านได้ทำหน้าที่ของท่านแล้ว ขันได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า หลังจากเฝ้ารอมานานนับพันปี เขาได้ทำตามคำสัญญาคำสาบานที่จะปกป้องดูแลน้องสาวของเขาจนถึงที่สุด แพรและนครพยุงกันออกจากเหมืองแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องเข้ามาต้องใบหน้าของพวกเขา มันคือแสงสว่างที่อบอุ่นและให้ความหวังหลังจากความมืดมิดและเรื่องราวอันยาวนาน ทั้งคู่มองหน้ากันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรักที่ไม่ต้องเอ่ยคำใดๆอีกต่อไป เรื่องราวในอดีตชาติได้คลี่คลายลงแล้ว คำสาปได้ถูกทำลายลงด้วยพลังแห่งความรักที่แท้จริง จากคู่ปรับในวัยเรียนสู่คู่หูในการไขคดี และลงท้ายด้วยคู่รักที่ถูกสาปแช่งและในที่สุด พวกเขาก็ได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอีกครั้ง พร้อมกับความทรงจำและความรักที่มั่นคงเหนือกาลเวลา คำสารภาพรักที่รอคอยมานานแสนนานผุดขึ้นมาในจังหวะที่หัวใจของแพรเจ็บปวดจากการสูญเสียพี่ชาย แต่ในขณะเดียวกันก็เปี่ยมไปด้วยความหวัง